โครงการบูรณาการมหัศจรรย์ 3D สู่ชุมชนเพื่อเด็กปฐมวัยนะคะ ก็มีแนวคิดในการดำเนินงานโครงการผ่าน 3 ยุทธศาสตร์ใหญ่ๆอะค่ะ ก็คือเรื่องของสื่อดีพื้นที่ดีแล้วก็ภูมิดีค่ะ สื่อดีเนี่ยเน้นไปเรื่องของสื่อสร้างสรรค์นะคะ ที่ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ของเด็กครอบครัวแล้วก็ชุมชนค่ะ ส่วนพื้นที่ดีเนี่ยก็เน้นเรื่องของการมีส่วนร่วม แล้วก็มีพื้นที่ที่เด็กๆ ครอบครัวได้มามีส่วนร่วมในการสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน ส่วนภูมิดีอะค่ะก็มี2ส่วนคือเรื่องของการสร้างความเท่าทันนะคะ เรื่องของการคิดวิเคราะห์ แล้วก็เรื่องของการดึงเอาภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของเด็กเยาวชนค่ะ
ก็วัตถุประสงค์ของงานนี้นะคะก็คือเพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยเนี่ยค่ะมีสุขภาวะที่ดีทุกมิติ เช่นด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญาเนี่ยค่ะให้เด็กมีสุขภาวะที่ดี ในเมื่อมีสุขภาวะที่ดีก็มีความสุขเกิดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ก็คือให้ผู้ปกครองเนี่ยค่ะเข้ามามีบทบาทในการกิจกรรม หมายถึงว่า สามารถทำสื่อที่อยู่ใกล้ ๆ ตัวเนี่ยค่ะเกิดแนวคิดกลับไปทำต่อที่บ้านได้ แล้วก็วัตถุประสงค์อีกข้อนึงสำคัญเกิดการมีส่วนร่วมของชุมชนมากขึ้น จากเดิมเราอยู่เฉพาะเรากับเด็ก แต่ต่อไปเนี่ยเราจะเป็นพลังที่สามารถขับเคลื่อนด้วยกันไป อย่างเช่นหน่วยงาน ผู้ปกครอง ชุมชนเนี่ยค่ะได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น แล้วผู้บริหารก็เห็นความสำคัญ แล้วเราสามารถต่อยอดไปศูนย์อื่นตำบลอื่นได้ค่ะ
ความรู้สึกของการนี้ก็คือดีค่ะ คือได้ลูกนั้นอยู่ที่บ้านได้คือช่วยพ่อแม่ปลูกผักสวนครัว
ก็คือลูกเราอาจจะทำให้เกิดใจเย็นหนึ่งก็คือใจเย็นจากเป็นคนเด็กใจร้อนคือกลายเป็นคนใจเย็นว่านอนสอนง่าย
แนวคิดของการบูรณาการเรื่องของ 3D เข้าสู่ครอบครัวเข้าสู่ชุมชนเนี่ยเรามองเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวเด็กอะค่ะเด็กเด็กหนึ่งคนเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้โดยที่ว่าไม่มีส่วนร่วมของครอบครัวของชุมชนนะคะ ดังนั้นเนี่ยการมีส่วนร่วมของครอบครัวชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆที่ก็ต้องมีการบูรณาการร่วมกันนะคะ แล้วก็ในการทำโครงการครั้งนี้ค่ะ เราก็บูรณาการให้เกิดครอบครัว 3D หมายความว่าครอบครัวมีการจัดพื้นที่เรียนรู้ให้กับเด็กนะคะที่บ้านด้วย แล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโดยคุณครูค่ะเป็นแกนนำที่จะสร้างกระบวนการเรียนรู้ สร้างสื่อสร้างสรรค์แล้วก็ดึงการมีส่วนร่วมของครอบครัว แล้วก็ชุมชนมาพัฒนาร่วมกัน แล้วก็ในชุมชนก็มีการพัฒนาพื้นที่ดีอะค่ะให้เป็นพื้นที่ที่เด็กๆ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยค่ะมาสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็จะมีการนำตัวกิจกรรมต่างๆ ที่นำในโครงการนะคะมาจัดแสดงเพื่อโชว์ไอเดีย แล้วก็ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวบ้านให้กับชุมชนที่ให้เกิดพื้นที่ดีๆสำหรับเด็กค่ะ
ตลาดนัดมหัศจรรย์ 3D กำปงบูเกะเย้